วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนชุดซิลนะครับ ของรถสตาเลียนนะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆรถรุ่นนี้นะครับ ก็ เครื่องมือก็มีประมาณนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่ครับ อันดับแรกนะครับผมนี่กระบอกพวกนี้เราก็ล้างเสร็จหมดแล้วนะครับ แกนโช้คเรียบร้อยนะครับ อันดับแรก ใส่เข้าไป ข้างใต้นี้นะครับ เหมือนเดิมง่ายๆเลย ก็ใส่ตัวนี้นะครับ นี่ ก็ใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ซิลก่อนนะครับ เตรียมไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับซิล ตัวในนะครับผม ก็ทาน้ำมันนิดนึง ทาน้ำมันนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ก็ใส่ นี่นะครับอุปกรณ์ ตัวนี้เป็นเบอร์30 มิลนะครับ เป็นบล็อกนะครับตัวนี้นะครับ ผมก็ นี่เข้าแล้วนะครับ ก็เป็นกิ๊บนะครับ ใส่เข้าไป แค่นี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่เราเตรียมไว้นะครับตัวนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปได้เลย แค่นี้ เดี๋ยวเรามาใส่นะครับตัวนี้นะครับ ลืมไปเดี๋ยวสปริงนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับสปริงนะครับพอดีล้างไว้เก็บไว้นะครับ ก็ใส่หนุนไว้ก่อนนะครับ นี่ หกเหลี่ยมเบอร์นี้นะครับเพื่อนๆ ก็ใส่เข้าไป ในรูนะครับ ลองขันดูก่อนก็ได้นะครับก่อนจะใส่นะครับ เสร็จแล้วบล็อกลมยิงเลยนะครับ นี่นะครับใส่ประมาณนี้ก่อนนะครับ มันจะใส่ไม่ได้ครับตัวนั้นนะครับ เครื่องมือวิเศษก็ นี่ จิ้มเข้าไปข้างในครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับตัวนี้ ก็เหยียบไว้ แน่น นี่ถอดออกก่อน นี่แน่นนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ตายแล้ว น้ำมันนะครับน้ำมันนี่คือผมจะใส่อยู่ประมาณ100 ml ขวดหนึ่งจะมี200 ml นะครับผมแบ่งครึ่งไว้แล้วนะครับ แบบคิดง่ายๆเลยนะครับ ส่วนซีลตัวนี้ใส่ทีหลังได้นะครับเพื่อนๆ หรือว่าจะใส่ก่อนก็ได้แล้วแต่ ใส่น้ำมันเข้าไปนะครับ ก็ไล่อากาศเหมือนเดิม ใส่สปริงเข้าไปนะครับ สปริงก็เนี่ยครับด้านตัวนี้ใส่นะครับ ก็มีฝุ่นมีอะไร ใส่เข้าไป ร้อย ซีลกันฝุ่นนะครับ ใส่เข้าไป นี่ง่ายๆเลย นี่นะครับ ก็ใส่นี่ครับ หมุนเข้าไป นี่ เรียบร้อย กดมาก็ประมาณนี้ครับ นี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูที่รถนะครับ นี่เลย นี่นะครับ ประมาณนี้เลยครับ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับโอเคครับผม